สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มานำเสนอครับ กฎหมาย วี เอส กฎทักษิณ หวยออมสินผลออกมาแล้วเป็นดังนี้ครับ บัดนี้ อัยการสูงสุดได้ตรวจพิจารณาสำนวนและมีคำสั่งฟ้องพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตร ฐานร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม หนึ่งหนึ่งสอง คำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน ฉบับที่ สี่สิบเอ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ข้อ หนึ่ง พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สามสิบสี่ วงเล็บ สาม พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ วงเล็บฉบับที่ สอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปด วันนี้ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกเจ็ด พนักงานอัยการไม่สามารถยื่นฟ้องพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรต่อศาลได้ เนื่องจากพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรไม่ได้มาพบพนักงานอัยการตามกำหนดนัด โดยได้มอบอำนาจให้ทนายความมายื่นขอเลื่อนการฟังคำสั่งของพนักงานอัยการ ออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา พร้อมแนบใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าป่วยเนื่องจากติดโควิด โดยแพทย์ให้หยุดพักงานและสังเกตอาการเป็นเวลา เจ็ด วัน นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ถึงวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งนายวิพุทธบุญประสาท อัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา แปด ในฐานะหัวหน้าพนักงานอัยการที่ได้รับมอบหมายจากอัยการสูงสุด ให้เป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้ ได้พิจารณาแล้วเห็นว่า เหตุขอเลื่อนคดีมีการอ้างการป่วยเพราะติดโควิด โดยหมอให้พักเพื่อสังเกตอาการถึงวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงอนุญาตให้เลื่อนไปวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนัดให้พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรมาพบพนักงานอัยการเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลในวันดังกล่าวต่อไป สรุปสั่งฟ้องครับสั่งฟ้อง นายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุดสั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรทุกข้อหา ตามที่พันตำรวจเอกโอฬารสุขเกษม พนักงานสอบสวนกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทำสำนวนคดีส่งอัยการ สืบเนื่องจากคำให้สัมภาษณ์ของนายทักษิณที่เกาหลีใต้ พาดพิงถึงสถาบันในทางใส่ร้ายป้ายสีเมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ห้าแปด ทักษิณอ้างป่วยขอเลื่อนไปพบอัยการตามนัดเมื่อวาน แต่อัยการไม่เลื่อนด้วย อ่านคำสั่งอัยการสูงสุดเลย ก็อย่างที่ทราบคือสั่งฟ้อง และนัดให้ทักษิณไปพบอัยการวันที่ สิบแปด มิถุนายนเพื่อนำตัวไปยื่นฟ้องต่อศาลในวันนั้น พลันข่าวกระจาย นักคราสังคมไทยพลันขยับเขยื้อนตามครรลองของมันต้องมีคือการต่อรองกันว่า ระหว่างไปศาลกับไปช่องหมาลอดทักษิณจะไปทางไหนในวันที่ สิบแปด มิถุนายน ถ้ายอมไปพบอัยการ ให้อัยการนำตัวไปยื่นฟ้องต่อศาล ทักษิณในฐานะนักโทษซึ่งอยู่ระหว่างพักโทษ จะต้องถูกส่งกลับเข้าคุกหรือไม่ ถ้าไม่ส่งกลับคุกศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่ เพราะจำเลยมีพฤติกรรมหลบหนีทั้งประกาศไม่ยอมรับอำนาจศาลเป็นที่ประจักษ์มาแล้ว หรือจะเกิดแดงทั้งแผ่นดิน episode ทู เมื่อกูไม่สุขใครก็อย่าได้หวังอยู่เป็นสุข ก็น่าคิดนะ มีทั้งเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ ผมมีประสบการณ์แค่ถูกขังกรงใต้ถุนศาล ก่อนนำตัวไปยืนหน้าบัลลังก์และรอว่าศาลจะให้ประกันตัวระหว่างคดีหรือไม่แค่นั้น จึงตอบในประเด็นว่า นักโทษระหว่างพักโทษทำความผิดอีก จะต้องส่งกลับคุกหรือไม่ต้องส่งกลับไม่ได้ และประเด็น สิบแปด มิถุนายนทักษิณจะไม่เป็นจำเลยต่อศาลหรือไม่นี่เหมือนกัน ผมระดับใจมารยากเดาใจเทพระดับทักษิณเขา ตอนปี สองพันแปด โอลิมปิกที่ปักกิ่ง ทักษิณเป็นจำเลยคาศาลแบบนี้แหละ ขออนุญาตศาลเดินทางออกนอกประเทศไปโอลิมปิก แต่ก็ไปสักสิบเจ็ดปีกว่าจะหาทางกลับประเทศได้ คราวนี้ก็เหมือนกัน จะอ้างไปดูโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสอีกก็คงไม่สมเหตุสมผลเพราะนัดขึ้นศาล สิบแปด มิถุนา แต่โอลิมปิกที่ปารีสเขาเริ่มกัน ยี่สิบหก กรกฎาคมโน่น ถึงอ้างต้องรีบไปจองตั๋วเข้าชมล่วงหน้าตั้งแต่เดี๋ยวนี้ใครเขาจะเชื่อ ในเมื่อปักกิ่งใกล้ๆไทยยังใช้เวลาเดินทางซะตั้ง สิบเจ็ด ปี และปารีสฝรั่งเศสอยู่คนละซีกโลกคืนอนุญาตให้ไปกว่าจะกลับมิต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สามสิบสี่ ปีหรือ ถึงตอนนั้นทั้งโจทก์ทั้งจำเลยทั้งผู้พิพากษาเจ้าของคดีไม่ต้องขึ้นไปสืบพยานและตัดสินกันบนวิมานศาลไข่ฟงหรือนั่น แปดเงื่อนไขในการพักโทษของกรมคุมประพฤติข้อที่สามระบุว่า ห้ามประพฤติตนเสื่อมเสีย เช่นเล่นการพนัน ดื่มสุรา ยาเสพติด และกระทำผิดอาญาขึ้นอีก คือถ้าผิดเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่ง จะถูกนำตัวกลับเข้าคุก แล้วนี่ถือว่านักโทษทักษิณทำผิดอาญาขึ้นอีกใช่หรือไม่ ผู้น้อยเบาปัญญาจะตอบ ได้ยินรัฐมนตรียุติธรรม พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง พูดแจ้วแจ้วตามข่าวโทรทัศน์ว่า อยู่ในขั้นจำเลย ถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์ยังไม่ผิดเงื่อนไข สรัญญาศรีมา นิติกรชำนาญการพิเศษ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เผยแพร่ทางวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาไว้ว่า นักโทษเด็ดขาดที่ได้รับการพักการลงโทษ ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขการคุมประพฤติตามที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด ซึ่งหากกระทำตามเงื่อนไขการคุมประพฤติที่กำหนดไว้ และไม่กระทำความผิดอาญาใดขึ้นอีกก่อนครบกำหนดโทษ ถือว่านักโทษเด็ดขาดผู้นั้นได้รับโทษจำคุกครบถ้วนแล้วตามคำพิพากษา และจะได้รับใบสำคัญการปล่อยตัวนักโทษเด็ดขาดที่พ้นโทษ หรือที่เรียกกันว่าใบบริสุทธิ์ไว้เป็นหลักฐานการพ้นโทษ แต่หากระหว่างนั้น นักโทษเด็ดขาดกระทำการฝ่าฝืน ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขการคุมประพฤติที่กำหนดไว้ หรือกระทำความผิดอาญาใดขึ้นอีก ก็จะถูกเพิกถอนการคุมประพฤติ และถูกส่งตัวกลับไปรับโทษในเรือนจำเช่นเดิม ในกรณีนี้คำว่ากระทำความผิดทางอาญาจะตีขลุมว่า หมายถึงคดีถึงที่สุดว่าผิดแล้วเท่านั้น ถึงจะเข้าข่ายว่ากระทำความผิดทางอาญาอย่างนั้นใช่หรือไม่ ผมยังเขลาด้านกฎหมายศรีธนญชัยอยู่มาก จึงฟันธงอะไรกับเขาไม่ได้ แต่ผู้มีประสบการณ์คุกโดยตรงเขาโพสต์ไว้อย่างนี้ นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราช เมื่ออัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรในข้อหากระทำความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยไม่เลื่อนการมีคำสั่งออกไปตามคำร้องของทนายความที่อ้างว่านายทักษิณป่วยติดเชื้อโควิดนั้น เป็นการสื่อให้เห็นว่าดีลลับทางการเมืองมีปัญหาดีลกันไม่ลงตัวระหว่างนายทักษิณกับกลุ่มอนุรักษ์นิยม ซึ่งนับจากนี้ไปนายทักษิณก็ตกเป็นผู้ต้องหาคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่างสมบูรณ์แบบ การที่สำนักงานอัยการสูงสุดนัดนายทักษิณในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนำตัวไปส่งฟ้องต่อศาลนั้น ถือว่านายทักษิณกระทำความผิดคดีใหม่ ผิดเงื่อนไขการพักโทษของกรมราชทัณฑ์และกรมคุมประพฤติ ซึ่งในทางปฏิบัติ นักโทษคนใดที่อยู่ระหว่างการพักโทษเมื่อไปก่อความผิดซ้ำหรือกระทำความผิดใหม่ จะต้องนำตัวเข้าสู่เรือนจำทันทีโดยไม่มีข้อยกเว้น ในกรณีของนายทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นนักโทษที่อยู่ในระหว่างการพักโทษและได้มีความผิดใหม่ เป็นการกระทำผิดประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและตกเป็นผู้ต้องหาแล้ว กรมคุมประพฤติจะต้องส่งตัวกลับให้กรมราชทัณฑ์เพื่อนำนายทักษิณซึ่งเป็นนักโทษที่อยู่ระหว่างการพักโทษแต่มีความผิดใหม่อีกกลับสู่เรือนจำตามแนวทางปฏิบัติของกรมราชทัณฑ์และกรมคุมประพฤติ ผมมีประสบการณ์ตรงในเรื่องนี้เห็นเพื่อนนักโทษหลายคนที่อยู่ระหว่างการพักโทษได้ไปกระทำความผิดซ้ำ เช่นเสพยาเสพติดถูกจับเมาแล้วขับหรือไปทะเลาะวิวาท ก็จะถูกถอนการพักโทษนำตัวเข้าสู่เรือนจำทันที ในกรณีของนายทักษิณจะต้องจับตาดูว่ามีการอ้างสิทธิ์ความเป็นนักโทษเทวดาโดยไม่ต้องเข้าเรือนจำอีกหรือไม่ และจะมีการปฏิบัติแบบสองมาตรฐานเหมือนกับที่เคยปฏิบัติมาหรือไม่ ครับ วันนี้คุยด้านเดียวคือด้านการคุก ส่วนด้านการเมืองเมื่อนายกตัวจริงจากนักโทษพักโทษต้องไปเป็นจำเลยในคดีหนึ่งหนึ่งสองแน่แล้ว รัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยในภาวะหัวหน้าคอกจนตรอกอีกครั้ง จะไปกันแบบไหนอย่างไร ผมขอเชื่อมจิตสักวัน แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาดั้นเมฆ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ